สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเพจเกาลัดพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ดูว่าเกาลัดไซส์แต่ละไซส์นะครับมีกี่ไซส์กันแน่นะครับผมก็มีเบอร์ หนึ่งถึงห้านั่นเองนะครับ เบอร์ใหญ่สุดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านลูกค้านะครับ เบอร์จะใหญ่สุดนะครับท่านลูกค้า ในกระสอบอันนี้เป็นเกาลัดดิบเบอร์หนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นเกาลัดจีนนะครับผม เกาลัดญี่ปุ่นก็จะไซส์ประมาณนี้เหมือนกันนะครับไซส์เท่ากันเกาลัดจีนเกาลัดญี่ปุ่นครับไซส์มีเบอร์หนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็เบอร์ห้าของจีนมีห้าเบอร์นะครับอันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง ครับ เป้งเลยนะครับ ลูกเป้งเนื้อแน่นเลยทีเดียว เอาไปคั่วขาย สร้างรายได้เสริมนะครับแล้วก็ หวานอร่อยนั่นเองครับ ก็จะเกาลัดจีนก็ออกแนวจะหวานหวานอร่อยนะครับส่วนเกาลัดญี่ปุ่นมันจะออกแนวหวานมันอ่ามันจะมีความหวานมันอยู่นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูแต่ละไซส์เนาะเบอร์หนึ่งคือเบอร์ที่ใหญ่สุดนะครับ ต่อมาอันนี้เป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์สองก็จะ ไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับผมเบอร์สอง เบอร์สองนะครับ เบอร์สอง อ่านะครับ เบอร์สองก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ เบอร์สามก็จะลดขนาดลงมาหน่อยนะครับ อ่า ถัดมานี่เป็นเบอร์สามนะครับ อืม ขนาดกลางนะครับผม เกาลัดดิบ ครับ ต่อมาเป็นเบอร์สี่เบอร์สี่ก็จะเล็กลงมาอีกนะฮะ อันนี้แล้วแต่ท่านลูกค้าจะเอาไปคั่วขายนะครับว่าต้องการสไตล์ไซส์ประมาณไหนอะไรยังไงเนาะ ครับ ขนาด อันนี้เบอร์สี่นะครับ เบอร์ห้าเบอร์ห้าคือเบอร์ที่เล็กสุดนะครับเบอร์นี้นะฮะ เบอร์เล็กสุด กระจิ๋วหลิวนะครับผม แต่ก็เอาไปคั่วขายได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ ท่านลูกค้านะครับว่าต้องการไซส์ประมาณไหน นะครับอ่านะครับ นี่ก็ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมไล่มาจากตรงนี้ดีกว่า นี่ เว้ยตรงตรงนี้มุม อ่ะ ย้อนย้อนกลับมา อันนี้เบอร์ห้านะครับผมเบอร์ห้า เบอร์ห้าเล็กสุด อ่า เบอร์สี่เล็กรองลงมา เบอร์สามก็เบอร์ไซส์ขนาดกลางนะครับ อันนี้ก็เป็น เบอร์สอง ก็ใหญ่ ใหญ่พอดีนะครับใหญ่พอดี บิ๊กเป้งๆก็ต้องเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งใหญ่สุด โอ้โห พระเจ้า ใหญ่เท่าลูกโอ้ใหญ่กว่าลูกตาผมเนี่ย ใหญ่กว่านิ้วโป้งใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะฮะ โคตรใหญ่ ท่านลูกค้าก็เลือกสรรกันได้นะครับสำหรับจะเอาไปคั่วขายเนาะ นะครับ ก็รีวิวให้ดูนะครับ ก็สั่งมานะครับก็อยากได้เบอร์ไหนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า เบอร์หนึ่งคือใหญ่สุดนะครับ เล็กสุดก็คือเบอร์ห้านะครับ เป้งเลยโอ้ คั่วหอมอร่อยนะครับ เอาไปคั่วขายเนาะสั่งคั่วขายส่งทั่วไทยนะครับ สร้างรายได้เสริมนั่นเองครับ